ซิตี้ไฟโชว์ เจอบ่อยมากๆด้วยรถปี สิบเอ็ด สิบสอง ศูนย์แปด ถึงเวลานะเวลาวิ่งกิโลเยอะๆเนี่ยซิตี้แม่งไฟมันก็โชว์เพราะว่า cat มันเสื่อมสภาพแล้วก็ตันนะฮะปัญหาอย่างที่เจอนะก็ไอ้นี่ด้วย check engine ไอ เซนเซอร์ท่อเสียก็มีนะแต่ส่วนใหญ่เจอเรื่อง cat ก่อนนะครับเรามาดูอาการของคันนี้นะเขาไปเช็คศูนย์มาแล้วนะครับไฟมันโชว์ พอดีโทษทีนะคันนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนทำนะครับ เราให้ดู cat มันก่อน cat มันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ cat มันจะอยู่เครื่องรุ่นใหม่นะฮะท่อเสียอยู่ข้างหลังแหละ cat จะอยู่ด้านบนนี้นะฮะตรงเขาควายตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ เป็น cat มาตรฐานยูโรโฟร์ถามว่าเกรดตัวนี้เป็นไงเหรอฮะตัวนี้รองลงมาจากของศูนย์นะแต่ใช้งานได้ดีเลยครับไม่ต้องจ่ายแพงเกินไปนะฮะเรียกว่าจ่ายในงบเท่านี้ก็ใช้ได้นานแล้วสำหรับ cat เวลาเปลี่ยน cat ไปใหม่สิ่งที่ได้ก็คืออัตราเร่งดีไฟไม่โชว์ไม่กินน้ำมันนะครับแล้วก็กินไม่เหม็นด้วยสนใจอยากจบปัญหาเรื่องท่อ cat เนี่ยมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยจบทุกคันแน่นอนขอบคุณครับ